สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ที่สุดแสนจะน่ารักของครูนัททุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่ห้องเรียนวิชาภาษาไทย กับครูณัฐกานต์ สังข์กรมค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียนในคลิปวิดีโอทั้ง2คลิปที่ผ่านมา นักเรียนคงจะสนุกสนานแล้วก็เพลิดเพลินไปกับความรู้ในบทที่ 1 เรื่องกำเนิดผิดพ้นคนทั้งหลายแล้วนะคะ นั่นก็คือจะได้ความรู้เกี่ยวกับวรรณคดีเรื่องสังข์ทอง ตอนกำเนิดพระสังนั่นเอง ครูนัทก็หวังเป็นอย่างยิ่งเลยว่านักเรียนนะคะ จะเข้าใจเนื้อหาของวรรณคดีในตอนที่ 1 ตอนนี้เป็นอย่างดีเลยนะคะสำหรับวันนี้นักเรียนก็จะต้องมารับความรู้ภาษาไทยจากครูนัทเช่นเคยค่ะ และเราก็ยังคงอยู่ในเนื้อหาของบทที่ 1 กำเนิดผิดพ้นคนทั้งหลายนะคะ ก่อนเริ่มเรียนวันนี้นะคะ นักเรียนจะต้องเตรียมหนังสือวรรณคดีลำนำให้พร้อมเลยนะคะ ที่สำคัญอุปกรณ์การเรียนก็ต้องเตรียมให้พร้อมเช่นกันค่ะ สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ นักเรียนจะต้องใช้หนังสือเรียนวรรณคดีลำนำ1เล่มเท่านั้นนะคะ นักเรียนจะต้องเรียนรู้การอ่านออกเสียงบทอาขยานบทหลัก เรื่องสังทองตอนกำเนิดพระสังในหน้าที่ 8 นะคะ และภาระงานของนักเรียนในวันนี้ นักเรียนจะต้องท่องอาขยานทำนองเสนาะเรื่องสังทองตอนกำเนิดพระสังจากหนังสือเรียนวรรณคดีลำนำหน้าที่ 8 ค่ะ ครูนัทคิดว่าเด็กๆทุกคนน่าจะพร้อมแล้วก็เตรียมตัวมาอย่างดีแล้วนะคะ เราไปเริ่มเข้าสู่เนื้อหาในวันนี้กันเลยค่ะ เรามาทบทวนความรู้เกี่ยวกับร้อยกรองก่อนนะคะนักเรียน ร้อยกรองเป็นบทประพันธ์ที่เกิดจากการเรียบเรียงถ้อยคำแต่ละวรรคแต่ละบท ให้สัมผัส คล้องจอง ประณีต บรรจง ตามลักษณะกฎเกณฑ์ของฉันทลักษณ์ทำให้เกิดเสียง จังหวะ ลีลา เนื้อหาที่ไพเราะงดงามนะคะ ซึ่งการอ่านร้อยกรองนั้นก็จะต้องมีหลักในการอ่านแต่ละรูปแบบแตกต่างกันออกไป นักเรียนก็มาเริ่มเรียนรู้หลักของการอ่านแต่ละอย่างกันเลยนะคะ การอ่านบทร้อยกรองนะคะ อาจแบ่งได้เป็น 3 รูปแบบค่ะ รูปแบบที่ 1 การอ่านแบบธรรมดา รูปแบบที่ 2 การอ่านแบบเจรจา และรูปแบบที่ 3 การอ่านแบบทำนองเสนาะนะคะ การอ่านแบบธรรมดาเป็นรูปแบบที่1นะคะ จะเป็นการอ่านออกเสียงตามปกติเหมือนกับการอ่านร้อยแก้ว แต่จะมีจังหวะ วรรคตอน แล้วก็เน้นสัมผัสตามคำประพันธ์นะคะ ส่วนรูปแบบที่ 2 การอ่านแบบเจรจา จะเป็นการอ่านออกเสียงเหมือนกับการอ่านร้อยแก้ว แต่จะมีการเน้นจังหวะ วรรคตอน แล้วก็เน้นเสียงเพื่อแสดงอารมณ์ความรู้สึก มีลักษณะคล้ายกับการพูดนะคะ และรูปแบบที่ 3 การอ่านแบบทำนองเสนาะ จะเป็นการอ่านที่มีสำเนียงสูง ต่ำ หนัก เบา สั้น ยาว เป็นทำนองเหมือนเสียงดนตรีค่ะ มีการเอื้อนเสียงตามจังหวะ ลีลา และท่วงทำนอง พร้อมทั้งสอดแทรกอารมณ์ความรู้สึกไปตามเนื้อหาของบทร้อยกรอง เช่น ชมความงาม เกี้ยวพารสี โกรธเกรี้ยว ตัดพ้อ คร่ำครวญ ซึ่งการอ่านบทร้อยกรองในแต่ละรูปแบบก็จะมีข้อควรปฏิบัติที่มีลักษณะคล้ายคลึงกันนะคะ นักเรียนก็จะได้รับความรู้ต่อจากนี้ได้เลยค่ะ ข้อควรปฏิบัติของการอ่านออกเสียงบทร้อยกรองข้อที่ 1 นะคะ ผู้อ่านจะต้องรู้ลักษณะและจังหวะของบทร้อยกรองแต่ละประเภท เช่น กับยานี 11 กลอน 4 โคลง ฉัน และไร่ เป็นต้นค่ะ ข้อควรปฏิบัติที่ 2 นะคะ ผู้อ่านจะต้องอ่านออกเสียงคำให้ถูกต้องตามอักขระวิธี โดยเฉพาะตัวรอเรือ ลอลิง คำควบกล้ำ เพื่อไม่ให้ความหมายคลาดเคลื่อน เช่น รัก ลัก ปา ปลา เป็นต้นค่ะ ข้อควรปฏิบัติข้อที่ 3 นะคะ ผู้อ่านจะต้องรู้วิธีอ่าน เช่น การเน้นเสียงคำสัมผัสให้ชัดเจน และทอดเสียงคำสัมผัสระหว่างบทให้ยาวกว่าปกติ มีการเน้นเสียงสูง และดังก้องในคำที่มีเสียงวรรณยุกต์จัตวา เช่น ไหล อาศัย ผู้อ่านจะต้องไม่เอื้อนเสียงคำที่มีสระเสียงสั้นและเบา เช่น เลาะ แหล่ง ผู้อ่านจะต้องอ่านเสียงเบา และรวบเสียงคำที่มีสองพยางค์ในคำที่ฉันทลักษณ์บังคับให้ออกเสียงหนึ่งพยางค์ โดยให้เสียงตกที่พยางค์หลัง เช่น ลำราง ชโลม เป็นต้นค่ะ ผู้อ่านต้องรู้จักการเอื้อนเสียงและทอดจังหวะให้ช้าลง เมื่ออ่านจนจบบท ที่สำคัญ ผู้อ่านจะต้องเข้าใจจังหวะในการอ่าน รวมถึงการแบ่งวรรคตอน และจะต้องใส่อารมณ์ให้คล้อยตามเสียงต่างๆของบทร้อยกรองด้วยนะคะ สำหรับบทร้อยกรองนะคะ ที่นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ที่น่ารักของครูณัฐทุกคนจะต้องมาเรียนรู้แล้วก็ฝึกอ่านในวันนี้นะคะ ก็จะอยู่ในหน้าที่ 8 ของหนังสือเรียนวรรณคดีลำนำของนักเรียนนะคะ นักเรียนต้องเปิดหนังสือเรียนวรรณคดีลำนำไปที่หน้าที่ 8 พร้อมกับต้องเตรียมอุปกรณ์การเรียนให้พร้อมเลยนะคะ นักเรียนจะต้องมาเรียนรู้แล้วก็แบ่งวรรคตอนในหน้าที่ 8 นี้ด้วยนะคะสำหรับวรรณคดีเรื่องนี้นักเรียนรู้อยู่แล้วนะคะ นั่นก็คือเรื่องสังทองตอนกำเนิดพระสังนั่นเองนะคะ นักเรียนได้เรียนรู้เนื้อหาแล้วก็คำศัพท์ในเรื่องนี้เสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะคะ วรรณคดีเรื่องนี้นะคะจะแต่งโดยใช้ลักษณะคำประพันธ์นะคะ เป็นกลอนบทละคร กลอนบทละครเนี่ยก็จะเป็นกลอนลำนำชนิดหนึ่งนะคะ ที่มีการเล่าเรื่องราวนะคะ มีเหตุการณ์ มีตัวละคร แล้วก็สามารถที่จะใช้เป็นบทสำหรับการแสดงละครได้ด้วยนะคะ ตัวอย่างเช่นเรื่องอีเหนานะคะ เรื่องรามเกียรติ์ หรือว่าเรื่องสังทองที่เราเนี่ยเรียนรู้ไปแล้วนะคะ ลักษณะกลอนบทละครเนี่ยนะคะ 1 บทจะมี 2 บาทนะคะ บาทแรกจะเรียกว่าบาทเอกนะคะ แล้วก็บาทที่2เนี่ยจะเรียกว่าบาทโทนะคะ 1 บาทจะมี 2 วรรคนะคะ หรือเราจะเรียกว่า 1 คำกลอนก็ได้นะคะ 1 บทจะมี 4 วรรค วรรคหนึ่งเนี่ยนะคะจะมีจำนวนคำประมาณ 6-9 คำนะคะ นักเรียนดูนะคะ เมื่อนั้นนะคะ อันนี้จะเป็นวรรคที่1นะคะ พระสังซ่อนอยู่ก็รู้สิ้นจะเป็นวรรคที่2นะคะ พระแม่ไปป่าเป็นอาจินจะเป็นวรรคที่3 ในจิตคิดทวินทุกเวลาจะเป็นวรรคที่4นะคะ วรรคที่1และวรรคที่2นี่ค่ะ วรรคที่1แล้วก็วรรคที่2ตรงนี้นะคะ เราจะเรียกมันว่า1บาท นะคะ1บาทนะคะ บาทแรกเราจะเรียกว่าบาทอะไรคะ บาทเอกนะคะ ส่วนวรรค3และวรรค4นี่ค่ะ วรรค3และวรรค4ตรงนี้ รวมกันแล้วก็จะเป็น1บาทเหมือนกันนะคะ แต่เราจะเรียกบาทนี้ว่าบาทโท นะคะ บาทโทเนาะ บาทแรกจะเรียกว่าบาทเอก บาทที่2จะเรียกว่าบาทโทนะคะ 1บทจะมีทั้งหมด4วรรคนะคะ นี่ 1 2 3 4 นะคะ เราจะเรียกมันว่า 1 บทนะคะ และก็ในแต่ละวรรคเนี่ยก็จะมีจำนวนคำประมาณ 6-9 คำนะคะ สำหรับกลบทละครเนี่ยจะมีคำขึ้นต้นบทนะคะ ที่มีหลากหลายรูปแบบด้วยกันนะคะ แล้วก็คำขึ้นต้นนั้นเนี่ยไม่จำเป็นเลยนะคะ ที่จะต้องมีจำนวนคำเท่ากับวรรคอื่นๆที่ครูนัทได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ อย่างในหน้าที่8เนี่ยคำขึ้นต้นก็คือคำว่าเมื่อนั้นนะคะ รูปแบบของคำขึ้นต้นเนี่ยนะคะก็จะมีหลายรูปแบบด้วยกันนะคะอย่างเนื้อหาเรื่องกำเนิดผิดพ้นคนทั้งหลายเนี่ยนะคะก็จะมีการขึ้นต้นอยู่ใน3รูปแบบด้วยกันนะคะรูปแบบที่1ก็คือจะขึ้นต้นด้วยมาจะกล่าวบทไปนะคะก็จะใช้เมื่อขึ้นต้นเรื่องนะคะหรือเริ่มเหตุการณ์ใหม่นะคะ2ใช้คำขึ้นต้นว่าเมื่อนั้นนะคะในกรณีที่ ตัวละครนะคะเป็นผู้ที่มียศสูง หรือมีความเป็นผู้ใหญ่ในที่นั้นตามเนื้อเรื่องนะคะเช่นอาจจะเป็นกษัตริย์หรือเป็นราชวงศ์นะคะเนี่ยอย่างเนี่ยเห็นไหมคะในหน้าที่8เนี่ยขึ้นต้นด้วยคำว่าเมื่อนั้นนะคะเพราะข้างหลังเนี่ยตามหลังด้วยคำว่าพระสังนะคะพระสังเนี่ยก็มีเชื้อของพระมหากษัตริย์ใช่ไหมคะเพราะว่าเป็นโอรสของท้าวยศวิมลซึ่งเป็นเจ้าเมืองยศวิมลนั่นเองนะคะใช้คำขึ้นต้นว่าเมื่อนั้นเนาะ ส่วนรูปแบบที่3นะคะจะใช้คำขึ้นต้นว่าบัดนั้นนะคะคำว่าบัดนั้นเนี่ยก็จะใช้สำหรับขึ้นต้นนะคะตัวละครที่มียศถาบรรดาศักดิ์น้อยลงมานะคะเช่นอาจจะเป็นทหารเป็นไพร่พลนะคะหรือเป็นคนรับใช้เป็นเสนาเป็นต้นนะคะ ทีนี้นักเรียนนะคะ เราจะต้องมาแบ่งวรรคตอนกันนะคะ นะคะถ้าหากนะคะวรรคหนึ่งนะคะมีทั้งหมด6คำถ้ามีทั้งหมด6คำนะคะนักเรียนจะต้องแบ่งเป็น2 2 แล้วก็2นะคะแต่ถ้าหากมี7คำนักเรียนจะต้องแบ่งเป็น2 2 แล้วก็3นะคะถ้ามี8คำ8คำแล้วนะนักเรียนจะต้องแบ่งเป็น3 2 แล้วก็3นะคะและถ้าหากมี9คำ นักเรียน ก็จะต้องแบ่งเป็น3 3 แล้วก็3นะคะยกเว้นคำขึ้นต้นเนาะเพราะว่าคำขึ้นต้นเนี่ยบางทีอาจจะมีแค่2คำนะคะหรือน้อยกว่าวรรคปกติทั่วไปนะเราก็จะไม่นิยมไปแบ่งมันเนาะเราก็จะแบ่งแค่วรรคที่เป็นปกตินะคะสำหรับการอ่านออกเสียงบท กลบทละครเนี่ยนะคะก็จะอ่านเหมือนแบบกลแปดทั่วไปหรือกลสุภาพได้เลยนะคะบาทเอกก็คือ2วรรคแรกเนาะก็อาจจะอ่านให้มีเสียงสูงนะคะแล้วก็2บาทสุดท้ายนะคะหรือบาทโทเนี่ยก็จะต้องลดเสียงให้ต่ำลงมานะคะสำหรับความรู้เกี่ยวกับการอ่านออกเสียง บทร้อยกรองเนี่ยมันก็อาจจะยากเกินไปแล้วก็ซับซ้อนนะคะสำหรับนักเรียนชั้นป.5 จนเกินไปนะนักเรียนก็ไม่ต้องกังวลนะคะเดี๋ยวเรามาแบ่งวรรคตอนไปพร้อมกันค่ะนักเรียนเตรียมปากกาหรือดินสอขึ้นมาแล้วก็ทำลงไปในหนังสือเรียนวรรณคดีลำนำหน้าที่8เลยนะคะนักเรียนจะได้เก็บหน้านี้ไปฝึกซ้อมอ่านทำนองเสนาะเพื่อเก็บคะแนนจากครูนัทด้วยนะคะ เรามาเริ่มต้นกันเลยค่ะ เมื่อนั้นค่ะเราคุณนัทบอกแล้วว่าเราปล่อยผ่านเลยเนาะเพราะว่ามันเป็นคำขึ้นต้นนะคะ วรรคนี้ค่ะพระสังซ่อนอยู่ก็รู้สิ้นนักเรียนนับเลยค่ะพระสังซ่อนอยู่ก็รู้สิ้นมีทั้งหมดกี่คำคะนักเรียนมีทั้งหมด7คำใช่ไหมคะนี่ค่ะมีทั้งหมด7คำฉะนั้นนักเรียนก็จะต้องแบ่งวรรคเป็น2 2 3นะคะพระสัง ซ่อนอยู่ก็รู้สิ้นเห็นไหมคะง่ายมากเลยนะคะวรรคที่3ค่ะ พระแม่ไปป่าเป็นอาจินพระแม่ไปป่าเป็นอาจินมีทั้งหมด7พยางค์ฉะนั้นก็จะเป็นพระแม่ ไปป่าเป็นอาจินนะคะวรรคต่อไปค่ะในจิตคิดถวินทุกเวลามีทั้งหมดกี่คำคะ8คำฉะนั้นจะต้องเป็น3 2 3นะคะในจิตคิดถวินทุกเวลานะคะจะใคร่ออกช่วยพระแม่เจ้ามีทั้งหมด7พยางค์นะคะจะใคร่ ออกช่วยพระแม่เจ้า สงสารผ่านเกล้าเป็นหนักหนากี่พยางค์คะ7อีกแล้วเนาะสงสารผ่านเกล้าเป็นหนักหนา เหนื่อยยากลำบากกายามีทั้งหมด6คำนะคะ6คำก็จะเป็น2 2แล้วก็2นะคะ กลับมาจนค่ำแล้วร่ำไรมีทั้งหมด7คำนะคะก็จะเป็น2 2แล้วก็3นะคะ ไม่ว่าลูกน้อยเป็นหอยปู7พยางค์อีกแล้วนะคะไม่ว่า ลูกน้อยเป็นหอยปู อุ้มชูชมชิดพิสมัยนะคะ7เหมือนกันเนาะ อุ้มชูชมชิดพิสมัยนะคะพิสมัยนี่ก็จะเป็น3พยางค์เนาะ พระคุณล้ำลบภพไตรนะคะมีทั้งหมด6ค่ะก็จะเป็น2 2 2จะออกให้เห็นตัวก็กลัวการนะคะ นับเลยค่ะนักเรียนนักเรียนนับได้ไหมคะนับได้เนาะมีทั้งหมดเท่าไหร่คะมีทั้งหมด8เนาะก็จะเป็น3ค่ะจะออกให้ เห็นตัว2ค่ะแล้วก็กลัวการจะเป็น3นะคะ ไก่ป่าพาฝูงมากินข้าว7พยางค์ไก่ป่า พาฝูงมากินข้าว ของพระแม่เจ้าอยู่เฉาฉาน7เหมือนกันนะคะของพระ แม่เจ้าอยู่เฉาฉาน คุ้ยเขี่ยเรี่ยรายทั้งดินดานนะคะ7นะคะคุ้ยเขี่ยเรี่ยรายทั้งดินดาน พระมารดา มาเห็นจะร่ำไรนะคะอันนี้มี8นะ เยี่ยมลอดสอดดูทั้งซ้ายขวา จะเห็นใคร ไปมาก็หาไม่ ออกจากสังพลันทันใด อันนี้6นะคะ ฉวยจับไม้ได้ไล่ตี อันนี้ก็6เนาะ กอบเก็บข้าวหกที่ตกดิน อันนี้7พยางค์นะคะ ผันผิน ลอบลับ ขยับหนี 7อีกแล้ว เลี้ยวดู ผู้คนชนนนี 7นะคะ จะหนี เข้าสังกำบังตน อันนี้ก็ 7นะคะ หุงข้าว หาปลา ไว้ท่าแม่ ดูแล จัดแจง ทุกแห่งหน 7นะคะ ช่วยขับ ไก่ป่า ประสาจน 7นะคะ สารวนเล่นพลางไม่ห่างดูนะคะ วรรคสุดท้ายก็จะเป็น8นะคะ 3 2 แล้วก็3นะคะ ง่ายมากเลยนะคะ นักเรียนทำเสร็จแล้ว นักเรียนก็สามารถที่จะถ่ายรูปส่งมาให้ครูนัทเพื่อเก็บคะแนนเป็นคะแนนโบนัสได้เลยนะคะ แล้วก็นักเรียนนะคะ ไปฝึกอ่านเป็นแบบธรรมดาก่อนก็ได้นะคะ ลองอ่านแบบธรรมดาดูก่อนนะคะ แล้วก็หลังจากนี้นะคะ ครูนัทจะให้นักเรียนนะคะ ดูวิดีโอของการอ่านออกเสียงเป็นทำนองเสนาะสำหรับบทอาขยานบทหลักเรื่องนี้นะคะ เรื่องสังทองตอนกำเนิดพระสังเนาะ นักเรียนเนี่ยนะคะ ก็ลองไปฝึกอ่านตามในวิดีโอที่ครูนัทจะสอนหลังจากนี้นะคะ นักเรียนเนี่ยลองไปอ่านตามดูแล้วก็ฝึกดูนะคะ หลังจากนี้เมื่อนักเรียนฝึกจนมั่นใจแล้วนะคะ นักเรียนก็ถ่ายวิดีโอนะคะ การอ่านออกเสียงทำนองเสนาะบทอาขยานบทหลักเรื่องสังทองตอนกำเนิดพระสังส่งเป็นวิดีโอมาให้ครูนัทนะคะ ได้ตรวจให้คะแนนได้เลยนะคะ สามารถที่จะดูหนังสือได้เนาะ ไม่ได้ห้ามนะคะ
บทอาขยานสังข์ทองตอนกำเนิดพระสังข์ ผู้แต่งพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย เมื่อนั้นพระสังข์ซ่อนอยู่ ก็รู้สิ้น พระแม่ไปป่าเป็นอาจิน ในจิตคิดทวินทุกเวลา จะใคร ออกช่วยพระแม่เจ้า สงสารผ่านกล่าวเป็นหนักหนาง เหนื่อยยากลำบากกายา กลับมาจนค่ำแล้วรำไร ไม่ว่าลูกน้อยเป็นหอยปู อุ้มชูชมชิดพิสมัย พระคุณล้ำลบ ภพไตร จะออกให้เห็นตัว ก็กลัวการ ไก่ป่าพาฝูงมากินข้าว ของพระแม่เจ้าอยู่เช้าชาน คุยเขี่ยเรียรายทั้งดินดาน พระมารดามาเห็นจะรำไร เยี่ยมล่อสอดดูทั้งซ้ายขวา จะเห็นใครไปมาก็หาไม่ ออกจากสังพลันทันใด ช่วยจับไม้ได้ไล่ตี กอบเก็บข้าวหกที่ตกดิน พันพินลอบลับขยับนี้ เหลียวดูผู้คน ชนนานี จะหนีเข้าสังกำบังตน หุงข้าวหาปลาไว้ท่าแม่ ดูแลจัดแจงทุกแห่งหน ช่วยขับไก่ป่าประสาจน สาละวนเล่นพลางไม่ห่างดู
อย่าลืมนะคะนักเรียนนักเรียนจะต้องแบ่งวรรคตอนบทอาขยานบทหลักเรื่องสังทองตอนกำเนิดพระสังในหนังสือเรียนวรรณคดีลำนำหน้าที่ 8 ให้เรียบร้อยนะคะ เมื่อนักเรียนทำแล้วเรียบร้อยตามคลิปวิดีโอเลยนะคะ นักเรียนจะต้องถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาให้ครูณัฐตรวจได้ที่ไลน์ห้องเรียนภาษาไทยกับครูณัฐการนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลชั้นแล้วก็เลขที่ในหน้าที่ 8 ก่อนที่จะส่งให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ครูณัฐจะให้คะแนนงานนี้เป็นคะแนนพิเศษหรือคะแนนโบนัสนะคะ ส่วนงานหลักๆที่นักเรียนจะต้องทำในครั้งนี้นั่นก็คือนักเรียนจะต้องไปฝึกซ้อม การอ่านทำนองเสนาะบทอาขยานบทหลักบทนี้นะคะ ในหน้าที่ 8 ของวรรณคดีลำนำนะคะ อ่านจนมั่นใจฝึกจนมั่นใจแล้วก็ให้นักเรียนนะคะ ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอนะคะ ที่นักเรียนอ่านทำนองเสนาะนะคะ บทอาขยานเรื่องสังทองเนี่ยนะคะ ส่งมาให้ครูณัฐตรวจได้เลยนะคะ ไม่ได้ห้ามนะคะ สามารถที่จะดูหนังสือได้นะคะ ซ้อมกี่รอบก็ได้เนาะ ในคลิปวิดีโอนี้ครูณัฐก็นำตัวอย่างนะคะ ที่ดีมากๆเลยนะคะ ที่ไปค้นคว้าจากใน YouTube มาลงไว้ให้แล้ว นักเรียนก็สามารถที่จะย้อนเข้าไปเรียนรู้แล้วก็ฝึกซ้อมได้เลยนะคะ วันนี้นะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะว่านักเรียนทุกคนก็จะได้รับความรู้นะคะ เกี่ยวกับการอ่านทำนองเสนาะบทอาขยานบทหลักของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ ครูนัทก็ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจนะคะ ฝึกซ้อมแล้วก็อย่าลืมทำงานตามที่ครูนัทกำหนดด้วยนะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ ขอให้ท่านผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพร่างกายของตนเองด้วยนะคะ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ